ขึ้นสองก็ วางตาม
นี่คือช็อตสำคัญนะครับ ฟุตบอลระยะนี้ควรจะได้หนึ่งแต้มหรือสองแต้มนะครับ
ยิงเลยครับ
เกินจากนี้ถือว่าไม่ดี
วางดูนะถือว่า
คนนี้เขาตัดสินใจนะครับ
แต่ว่ามีเกาะหญ้า
วางเพื่อเอาสองแต้ม
เนิน
มาดูกันครับ ตอนนี้เขาจะยิงเพื่อให้จบสองนะครับ ยิงชนเสาครับ เอาละครับสองแล้ว ต่อไปเป็นครั้งที่สามครับ
คือ
ครับ ระยะนี้สามแต้มถือว่าไม่ดีนะครับ
ยิงแน่นอน
คนนี้ก็ระยะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้ายิงไม่แม่นก็ควรได้สองคะแนนนะครับ
เสาครับ แต่ว่า
วางมาแล้วครับ
ลูกนี้
ชิดเสาเกินไปหรือเปล่า
อืม ต้องมิดเสาเลยนะครับถึงจะเข้า
อืม เสียวนะครับลูกนี้ ยิงชนเสาครับ
บอกว่าต้องมิดนะครับ
หนึ่งมาแล้วสองนะครับ ต่อไปเป็นครั้งที่สามของเขาเลยครับ สาม
ลูกนี้เมื่อกี้เขาช้ำไปแล้วหนึ่งนะครับ ต้องละเอียด
สี่ครับ เราจะเห็นว่าวูดบอลเนี่ย ตีมาดี
วางครับลายเดียวกัน
ระยะ เข้าได้เข้าเข็มเนี่ยเป็นระยะที่สำคัญนะครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมากครับลูกนี้
เพราะฉะนั้น
แต่ไหลครับไหลไหลไหล
ก็ ถ้าต้องการลดสกอร์นะครับช็อตนี้นักวูดบอลควรละเอียดนะครับ
เขาให้เขาเล่นก่อน วางลูกนี้
นี่ครับ วางมาแล้วต้องได้ยิงนะครับ
ได้หลังครับ
คนนี้วางมาแล้ว
โอ้
นะครับ การมายิงก็ต้องให้เข้านะครับคือ
อยู่ในสนามใกล้กว่าเล่นก่อน
เรายอมเสียแล้วครับ เราไม่ยิงหนึ่งก็เราไม่แม่นนะครับ เพราะฉะนั้น จากนี้มามันต้องเข้าครับ
ต้องเข้านะครับลูกนี้ ไม่เข้าแล้วเสียของนะครับ
นี่ครับ
กลับบ้านเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยครับ Good
กูดเข้าไปแล้ว คนที่วางมาแล้วหลุดหลังมานะครับ
ลูกนี้เปลี่ยนข้าง จะยิงหรือวางครับ
ช็อตนี้ต้องโอ้เล่นเร็วไปครับ
อันนี้คือว่า
เขาก็เลยเป็นครั้งที่สามครับ
อยู่ระหว่าง
เสียไปสองคะแนนแล้วนะครับ
อยู่ระหว่าง เมื่อกี้
อันนี้ต้องจบให้ได้นะครับ
ช็อตหมุนยิงครับ
มาลุ้นด้วยกันครับ
นะครับต้องได้ครับ นี่ครับ
ชนเสาอยู่ครับ สี่ครับ
เขาเล่นยังไง
ดังนั้นนักฟุตบอลถ้าต้องการลดสกอร์นะครับ
ยิงครับ
ระยะนี้
นี่ครับ
ควรเป็นหนึ่งแต้ม
และช็อตต่อไปก็บีบท้ายตัวเอง
หรือสองแต้มเท่านั้นนะครับ